ครับสวัสดีครับ วันนี้มีบทความมานำเสนอเรื่อง 22 ประตูสู่ความสุขแห่งชีวิต ถ้ามีใครสักคนถามว่าชีวิตคนเราเกิดมาเพื่ออะไรหรืออะไรคือจุดมุ่งหมายของชีวิตคำตอบของแต่ละคนคงแตกต่างกันไปเช่น เงินคือจุดมุ่งหมายในชีวิต ความสำเร็จคือจุดมุ่งหมายในชีวิต มีงานทำที่มั่นคงคือจุดมุ่งหมายในชีวิต ถ้าหากจะมาวิเคราะห์คำตอบทั้งสามให้ดีแล้วจะพบว่าการที่คนเราต้องการมีเงินทองมากมายหรือร่ำรวยก็เพราะว่า เมื่อมีเงินแล้วก็จะสามารถซื้อหาสิ่งที่เขาต้องการได้ตามใจปรารถนา ซื้ออาหารที่อร่อยอร่อยกินซื้อบ้านหลังใหญ่โตๆคฤหาสน์ที่สวยหรู ซื้อรถยนต์คันงามๆหรือเครื่อง อำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อบำรุงบำเรอให้ตนเองมีความสุข หรือเมื่อบุคคลมีงานทำที่มั่นคงประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็จะนำมาซึ่งความมั่นคงทางสังคม และจิตใจ ทำให้เกิดความพึงพอใจและเมื่อบุคคลรู้สึกว่าชีวิตมั่นคงมีความพึงพอใจก็จะนำมา ซึ่งความสุขในชีวิตนั่นเองดังนั้น อาจกล่าวได้ว่า เป้าหมายในชีวิตของเราทุกคนก็คือความสุข หรือการมีชีวิตที่เป็นสุขนั่นเอง ความสุขคืออะไรอันที่จริงบรรดาผู้ที่ ดำรงชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ทุกคนต้องมีความต้องการสิ่งหนึ่งที่จะแต่งเติมชีวิตให้ดำเนินไปได้อย่างสมบูรณ์ยิ่งไปกว่านั้น เพื่อให้ชีวิตได้รับความอิ่มเอิบสูงสุด ที่ผู้คนทั้งหลายปรารถนาซึ่งพวกเขาเรียกมันว่าความสุข ความสุขเป็นความโปรดปรานแห่งพระผู้เป็นเจ้าอย่างหนึ่งซึ่งพระองค์ทรงประทานแก่มวลมนุษย์ นับตั้งแต่พวกเขามีโอกาสลืมตาดูโลกพระองค์ทรงประทานความสมบูรณ์ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ในแรกเริ่มแห่งการถือกำเนิดขึ้นมาตลอดจนระยะเวลาแห่งการดำเนินชีวิตของพวกเขา องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปกป้องพวกเขาให้พ้นจากภัยพิบัติหรือบาลาต่างๆที่กล้ำกลายสิ่งเหล่านี้นั่นเองนับเป็นเนียมัตที่พระองค์ทรงประทานแก่ชีวิตทั้งหลายบนหน้าพื้นปฐพีดังที่พระองค์ทรงดำรัสความว่าเช่นนี้ พระองค์ทรงประทานความโปรดปรานอันครบครันแก่พวกเจ้า เพื่อพวกเจ้าจะได้ยอมสวามิภักดิ์ และอีกโองการหนึ่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า และหากพวกเจ้าจะนับความโปรดปรานแห่งอัลลอฮ์และแน่นอนพวกเจ้าไม่อาจนับมันถ้วนได้ บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเมื่อเขาได้รับการปกป้องให้พ้นจากภัยบาลาต่างๆจนสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างสมบูรณ์มีความสุขอิ่มเอิบ ปราศจากความทุกข์และความเศร้าโศกใดๆในชีวิตพวกเขาจะน้อมรับรำลึกและขอบคุณต่อผู้ที่มอบเนียมัตให้ทั้งในรูปการปฏิบัติคำพูดและการรำลึกเพื่อแสดงออกถึงความเป็นบ่าวผู้ยำเกรง พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสความว่า และพวกเจ้าจงขอบคุณในความโปรดปรานของอัลลอฮฺพวกเจ้าจงเป็นผู้นมัสการเฉพาะพระองค์เท่านั้น ฉะนั้นความสุขความสมบูรณ์ที่พวกเขาได้รับนี้จึงสามารถเรียกได้ว่าเนียมัตคือความโปรดปรานที่พระองค์ทรงมอบให้แก่เขาอย่างแท้จริง อันหนึ่งความสุขสมบูรณ์แบบเดียวกันนี้ที่บรรดาผู้ปฏิเสธได้รับ เมื่อพวกเขาได้รับมันพวกเขาก็มีเพียงความรู้สึกอิ่มเอิบปราศจาก การขอบคุณใดๆยิ่งไปกว่านั้น มันทำให้พวกเขามุ่งสู่การแสวงหาความสุขเหล่านั้นมากยิ่งขึ้น ดังนั้นความสุขเหล่านี้ของพวกเขาจึงไม่ใช่เป็นเนียมัตความโปรดปรานจากพระองค์ไม่แต่มันคือสิ่งใด มีคำคำหนึ่งที่สามารถจำกัดความหมายของความสุขอิ่มเอิบที่บรรดา ปฏิเสธได้รับนั่นก็คือคำว่าอัลอิส ติรอดหมายถึงการห่างไกลจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งต่างๆที่พวกเขาได้รับความสุขอิ่มเอิบจากมันไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมเช่นที่อยู่อาศัยอันหรูหราครอบครัวอันสมบูรณ์ ด้วยวัตถุธาตุกิจการอันใหญ่โตหรือที่เป็นนามธรรมเช่นตำแหน่งเกียรตินิยม ชื่อเสียงสิ่งเหล่านี้มันได้เข้าอยู่ในความหมายของคำว่า อัลอิสติรอด เพราะ พวกเขาคิดว่ามันเป็นการแสวงหามาได้ด้วยตัวของพวกเขาเอง ปฏิเสธว่ามันเป็นความโปรดปรานที่มาจากพระผู้เป็นเจ้า ที่ได้มอบให้แก่พวกเขาดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสความว่าเจ้าไม่สังเกตไปยังบรรดาพวกที่เปลี่ยนแปลงความโปรดปรานของอัลลอฮฺ มาเป็นความอกตัญญูดอกหรือและพวกเขาก็ได้ชักจูงพวกพ้อง ให้ตกในสถานที่แห่งความพินาศ และอีกโองการหนึ่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสความว่าพวกเขารู้จัก หรือยอมรับความโปรดปรานของอัลลอฮฺแต่หลังจากนั้นพวกเขาก็คัดค้านสิ่งนั้นและคนส่วนมากของพวกเขาเป็นผู้ไร้ศรัทธา สิ่งต่างๆที่พวกเขาได้รับนั้นนอกจาก ไม่ได้ทำให้พวกเขารำลึกถึง พระผู้ทรงประทานให้แล้วมันยังค่อยๆชักจูงพวกเขาออกห่างจากการได้รับความเมตตาจากพระองค์ฉะนั้นมันจึงเรียกว่า อัลอิสติรอดมิใช่เนียมัตหรือความเมตตาจากพระองค์เลยถึงแม้ว่ารูป ภายนอกของมันจะได้ชื่อว่าเป็นความสุขก็ตามจึงกล่าวได้ว่าความสุขนั้นถือเป็นความโปรดปรานอย่างหนึ่งของอัลลอฮ์ได้ประทานให้แก่มนุษย์ ความสุขที่แท้จริงความเป็นไปของโลกทุกวันนี้ดูเหมือนผู้คนจะหาความสุขให้กับชีวิตตนเองได้ยากเย็นยิ่งขึ้นทุกทีทั้งที่มีผู้เสนอความสุขอยู่บนทุกเส้นทางสัญจรในรูป ผับบาร์คาราโอเกะและอื่นๆอีกมากมายแต่ยิ่งสถานบันเทิง ผุดพรายมากขึ้นเท่าไหร่ความทุกข์ร้อนของผู้คนก็ยิ่งมากมายเป็นเงาตามตัว หลายคนคิด ดับทุกข์และหาความสุขใส่ตัวโดยการเข้าเธคเข้าบาร์แต่ผลสุดท้ายก็กลับกลายเป็นการเพิ่มทุกข์ให้ตัวเองนี่สะท้อนเห็นว่าความสุขที่แท้จริงในชีวิตไม่ใช่การได้มาอย่างฉาบฉวยเช่นนั้น ขอบคุณครับ